สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับ M E P Auto Peter สิบสอง วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบห้า กับรุ่น M ห้าสี่แปด ที่หลายคนจับตามองกันอยู่ทั้งดีไซน์ ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่จัดเต็มและสมรรถนะที่น่าประทับใจพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ M ห้าสี่แปด ปี สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่สปอร์ต และหรูหรายิ่งขึ้นเส้นสายตัวรถมีความเฉียบคมไฟหน้าแบบ L E D Matrix ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกดุดันขึ้นมาพร้อมล้ออัลลอย ขนาด สิบเก้า นิ้ว ในรุ่นมาตรฐาน และถ้าเป็นรุ่นท็อปสุด จะได้ล้อ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ที่ดีไซน์พิเศษเฉพาะรุ่นชุดกันชนหน้าหลังถูกออกแบบให้เน้นเรื่องแอโรไดนามิกมากยิ่งขึ้นรวมถึงสีใหม่ อย่าง Midnight Steel และ Crystal Blue ที่ทำให้ตัวรถดูทันสมัยและแตกต่าง เมื่อเข้ามาดูภายในจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนคอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุแบบ Soft Touch Grade Premium หน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยทรงสปอร์ต แบบมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มระบบ ระบบแอร์แยกอุณหภูมิสามโซนพร้อมไฟ ambient light ปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบ ระบายอากาศ และนวดในรุ่นสูงสุดบรรยากาศภายในเงียบ และหรูหราเหมาะกับการเดินทางระยะไกล ด้านสมรรถนะ M ห้าสี่แปด ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พร้อมระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อ A W D ที่สามารถกระจายแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพถนนระบบช่วงล่าง Adaptive Suspension ที่ปรับตามโหมดการขับขี่ช่วยให้เกาะถนนได้ดีในทุกสภาพการใช้งาน และมีโหมด Eco Comfort Sport และ Individual ให้เลือกระบบเบรกใหม่ ที่ตอบสนองดีขึ้นช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้นเมื่อใช้ความเร็ว ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันมีทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ M ห้าสี่แปด เป็นรถที่ปลอดภัย และใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาค่าตัว M ห้าสี่แปด รุ่น เริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท ส่วนรุ่นกลางจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดที่จัดเต็มทุกออปชันจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถยนต์พรีเมียมระดับกลาง โดยรวมแล้ว M ห้าสี่แปด ปี สอง 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย อย่างครบถ้วนถ้าใครกำลังมองหารถที่หรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตรุ่นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม M V P Auto เธอ สิบสอง เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ